นี่เราจะมาทายคำกันนะคะ เราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดแม่กดนะ ก่อนที่จะเรียนเราจะมาทายคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดคำทายที่หนึ่งคำทายที่หนึ่งนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะคำถามที่หนึ่งถามว่านะคะฟังดีๆนะนกอะไรเอ่ยไม่มีปีกคนอื่นอย่าตอบเดี๋ยวคุณไปหาใครคนนั้นตอบนกอะไรไม่มีปีกคะคุณสา สาตอบมาเลยลูกสาตอบได้ไหมคะ เปรมค่ะ นกกระจอกเทศไม่ใช่ค่ะนกกระจอกเทศไม่ใช่นะนกอะไรคะ
สี่
ฮะนกอินทรีไม่ใช่ค่ะนกอินทรีมีปีกไหมลูกมีนกอะไรคะยูมิ นกอะไรไม่มีปีกนกยูงมีปีกไหมลูกมีอะไรตัด ฮะ นกหัวปีนกอะไรนกหัวปีไม่เคยได้ยินไม่ใช่ยังไม่ถูกนะคะนกอะไรสองไอ้สามสาม นกอะไรลูกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนับ1 ถึง 5 หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
หมดเวลาอาเปจิลีนกอะไรไม่มีปีกคะนกที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะนกอะไรคะลูกนกอะไรลูกฮะ นกนางฟ้าอยู่ยังไงนะนกนางฟ้าเนี่ยอยู่บนสาไหม นกอะไร
นกปีกหัก
นกปีกหักแต่คำว่าปีกหักมันยังไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กดนะต้องอยู่ในมาตราแม่กดไอติมนกอะไรลูกใครทายถูกมีรางวัลนะคะนกอะไรคะไอติมนกอะไรนกอะไรลูก นกอะไรเอ่ยฮะ อ๋อนับ1 ถึง 5ไอติมหน่อย หมดเวลาต่อไปน้องโบค่ะนกอะไรคะโบ นกอะไรลูก นกไม่มีปีกยังไม่ใช่ธวัชชัยนกอะไรครับนั่งดีๆครับนกอะไรครับนกอะไรเอ่ยไม่มีปีกอยู่ในมาตราแม่กดนะมันบินไม่ได้นะพอเวลาเราจับแล้วมันจะมีเสียงอ่ะมันจะมีเสียงอ่ะใบให้ใบให้เร็ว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  นับ1 ถึง 5ให้ธวัชชัยหน่อย หมดเวลาไข่ทองนกอะไรคะนกกวักไม่ใช่นะคะนกอะไรลูกฮะ นกกีวีเฮ้ยเกือบนะเกือบนะอะไรคือนกกีวีไม่ใช่ ปามัดนกอะไรลูกนกอะไรครับนกอะไรนกอะไรแทน นกงูไม่มี นกอะไรคะ ถูกต้องนกหวีดเก่งมากสองเก่งมากปรบมือ